นักนิติศาสตร์ระบุกกต.ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอำนาจในการเลื่อนวันเลือกตั้งเป็นขององค์กรใดนั้นไม่เข้าด้วยมาตรา 214 ค่ะ นักวิชาการด้านนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มองว่ากรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าระหว่างกกต.และคณะรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีหน่วยงานใดมีอำนาจเลื่อนวันเลือกตั้งนั้นในรัฐธรรมนูญ 2550 ไม่ได้เขียนให้องค์กรใดมีอำนาจเลื่อนวันเลือกตั้งไว้จึงไม่เข้าองค์ประกอบของมาตรา 214 ที่จะยื่นให้ศาลวินิจฉัยแต่กกต.กำลังจะให้ศาลรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญใหม่อีกครั้งค่ะ
กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเรื่องเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยนะฮะมันไม่เข้า 214 เลยไปศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เลยเพราะอะไรครับเพราะว่า มันหนึ่งมันจะต้องมีอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดก่อน นะครับ ประเด็นก็คือว่าการเลื่อนเลือกตั้งเนี่ยรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดเลยว่าให้มีการเลื่อนเลือกตั้งได้ไม่เคยพูดเรื่องนี้ในมาตราใดเลยในรัฐธรรมนูญไม่มีเลยเรื่องการเลื่อนเลือกตั้งทีนี้เมื่อมันไม่มีอำนาจเลื่อนเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วมันจะมาเถียงกันต่อได้ไงครับว่าอำนาจเลื่อนเลือกตั้งเป็นของใครเพราะการอำนาจการเลื่อนเลือกตั้งไม่มีรัฐธรรมนูญกำหนดให้อำนาจใครเลยแต่กกต.กำลังจะไปถามให้ศาลรัฐธรรมนูญช่วยสร้างอำนาจการเลือกตั้งมาให้หน่อยซึ่งรัฐธรรมนูญไม่มีถ้าศาลรัฐธรรมนูญยอมบอกว่าโอเคมีการเลื่อนเลือกตั้งได้มีอำนาจเลื่อนเลือกตั้งมีในรัฐธรรมนูญนั่นแสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญกำลังเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะฮะปัญหาเกิดขึ้นว่าสมมติ ศาลรัฐธรรมนูญชี้บอกว่าอำนาจนี้เป็นของนายกนายกเป็นคนเลื่อนได้นะฮะ ก็ได้แค่บอกว่านายกเป็นคนมีอำนาจเลื่อนนะครับแต่นายกจะเลื่อนหรือไม่เลื่อนเป็นเรื่องของนายกเป็นการใช้อำนาจของเขาเองเขาจะเลื่อนก็ได้ไม่เลื่อนก็ได้
อาจารย์ด้านนิติศาสตร์ท่านนี้มองว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะไม่สามารถรับคำร้องนี้ไว้วินิจฉัยได้แต่ผลงานในอดีตก็เป็นเรื่องคาดเดายากว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตีความอย่างไรแต่สิ่งหนึ่งที่เขาค่อนข้างมั่นใจก็คือศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเร่งวินิจฉัยก่อนถึงวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
จากผลงานของศาลรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาเนี่ยก็ คาดเดาไม่ถูกแล้วครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญสามารถวินิจฉัยสามารถขยายเขตอำนาจของตัวเองออกไปเรื่อยๆด้านทั้งที่รัฐธรรมนูญไม่ได้ให้อำนาจไว้เลยนะฮะหลายกรณีเต็มไปหมดโดยเฉพาะยิ่งล่าสุดก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็มาเบรกการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้หลายครั้งนะครับเพราะฉะนั้นกรณีนี้คาดเดาไม่ได้เลยครับแต่ถ้าจะคาดเดาก็อาจจะคาดเดาไปในทิศทางที่มันเลวร้ายที่สุดก่อนก็ได้นะครับและถ้าสมมติศาลรัฐธรรมนูญไม่รับก็จะได้สบายใจขึ้นนะฮะก็ปัญหาอยู่ตรงที่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเร่งวินิจฉัยไหม นะครับผมคิดว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะรับเรื่องนี้ไปแล้ววินิจฉัยเนี่ยก็คงต้องรีบทำเพราะว่า2 กุมภานี้มันต้องเลือกตั้งแล้วใช่ไหมฮะถ้าเขาไม่วินิจฉัยก่อน2 กุมภาเนี่ยนั่นหมายความว่าวินิจฉัยไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะมันเลือกตั้งไปแล้ว